แต่ผมน่ะไม่อยากให้ทุกคนไปไป ไปอินอะไรกับเพจไอ้กับพวกช่องอวตาร ผมไม่อยากให้ไปอินกับช่องอวตารหรือแบบโปรไฟล์อวตารเพราะว่า พวกนั้นมันหาเงินกับยอด ยอดคน ติดตามมันหาเงินกับยอดคนติดตาม ที่นาสามไร่ขายอย่างขายแล้วครับ ที่นาสามไร่มูลค่ามันจริงๆกับแปดเก้าแสน ขายสามแสน ขายสามแสนครับ ระวังพวกช่องอวตารด้วยระวังพวกโปรไฟล์อวตารด้วยที่เขาทำขึ้นมาแล้วก็โพสเรื่องราวนะคือเขาได้ยอดเขาเขาได้ยอดคนติดตามแล้วเขาก็ได้เงิน แล้วเขาก็ไปขายต่อได้ ในภายภาคหน้าเขาไปขายต่อได้เลยเออ ในภายภาคหน้าเขาเขาไปขายต่อได้เลย ผมไม่อยากให้ไปโฟกัสตรงนั้นเยอะมากเพราะตรงนั้นเขามาเอาเรตติ้งกับเรา แต่หลังบ้านอ่ะผมตอนเนี้ยผมผมทำอะไรผมไม่อยากพูดเพราะผมเยอะอยู่ผมรอแค่หัวขวัญเฉยๆเท่านั้นแหละ ก็รอแค่ก็รอแค่หัวขวัญเฉยๆ ถ้าแค่หัวขวัญคือ ผมก็มีจริงๆแล้วผมมีฝ่ายกฎหมายมีฝ่าย ดูดข้อมูลมีฝ่ายเซฟบันทึกมีฝ่ายปกป้องสิทธิทางปัญญาของผมอยู่แล้วแล้วก็สิทธิสิทธิที่ผมจะทวนได้ผมมีแผนกทุกอย่างแล้วเพราะผมทำทำงานทำอาชีพขนาดนี้เนาะ ทำอาชีพขนาดนี้ประกอบอาชีพขนาดนี้มีธุรกิจมากมายขนาดนี้ เสียตัวในเรื่องประตูเปียเนี่ยเสียมันออกประตูนี้พ่อม รอแค่หัวควันอย่างเดียว ครับ ผิดถูกว่ากันไปตามกฎหมายจริงๆแล้วอ่ะ กฎแห่งกรรมกรรมคือการกระทำ จริงๆแล้วกรรมมันคือการกระทำพี่น้องกรรมไม่ได้คือน้ำอย่างเลยกรรมมันคืออยู่การกระทำการกระทำดีกรรมมันก็ดีการกระทำไม่ดีมันกรรมมันก็ไม่ดี คุณจะบอกว่า หนึ่งสองสามสี่ ย้อนกลับมาก่อนกรรมมันมาจากไหนกรรมมาจากการการกระทำคุณกระทำคุณกระทำดีกรรมคุณมันก็ดีคุณกระทำไม่ดีกรรมคุณก็ไม่ดี ผมไม่อย่างมากเลยแค่นั้น นะครับ คิดดีคิดไม่ดีเนี่ยคนคนทั้งประเทศเนี่ยเขามีตาเนาะแฟนคลับแฟนเพลงเขามีตา ถ้าใครบอกว่าผมเป็นจอมโจรจอมขี้โกงจอมอะไร โอ้ คนอื่นคง มหากาพย์โจรแล้วเท่าอย่างนั้นนะมหากาพย์โจรวางแผนโจรแล้วข่อยในแห่งบุ้ยแผนอย่างเรื่องข่อยไล่สุดถ่ายคลิปบอกคำใดคำนั้นบ่มีบ่มีคำมาเปลี่ยน บอกคำนี้กระจาลึกลงในโซเชียลเลยพูดคำพูดเลขห้าก็จารึกปั้งลงแล้วก็บันทึกไว้แล้วก็ในอนาคตเขาก็ตัวนี้แหละไปฉายเหมือนเดิม เหมือนตอนนี้คนเอาคลิปผมมาฉายย้อน เอาคลิปมาปกป้องผมเยอะมาก คลิปทุกคลิปที่ผมลงในโซเชียลอ่ะ เขาเอามาปกป้องผมหมดเลย เด็กใหม่กับมาสมัครงานพี่น้อง เด็กใหม่กับมาสมัครงาน มาสมัครงานด้วยคนมาสมัครงานเยอะมาก ตอนนี้เขามีพนักงาน ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มีพนักงานในมือกับสามร้อยคนแล้ว เจ้าเบิงมาข่อยมีพนักงานในมือข่อยสามร้อยคนข่อยต้องดูแลคนน่ะสามร้อยคนโตเกียว ฟินคาเฟ่สองสาขาฟินขับ เกือบสามร้อยชีวิตแล้ว พนักงานในระบบพนักงานในระบบที่อยู่ประจำสามร้อยชีวิต สามร้อยชีวิตมุ้งเจ้าคิดเบิง สามร้อยชีวิต ใครบอกใครบอกเด็ดขาดใครบอกเป็นคนซื่อตรงอ่ะใครบริหารคนอะไรแบบพี่น้องบริหารคนไม่ได้ดูแลคนไม่ได้สั่งการคนไม่ได้ อืมอายุไหนอายุไหนเขายกมือไหวหมดเพราะเขาเห็นความสามารถเขาให้เกียรติวุฒิภาวะเรามันมี แต่ว่า ผมย้ำเสมอว่าพ่อข่อยแม่ข่อยซื้อพ่อข่อยซื้อบุญรอดแม่ข่อยซื้อกุหลาบทิพย์ แค่นั้นแหละผู้อื่นผู้อื่นไม่ต้องงงผู้อื่นไม่ต้องงงไม่ต้องสลวน อย่าสลวนอย่าอย่าทำงานตัว อืมเรามาหลังนี้แล้วนะครับแต่สิ่งที่เราต้องการชัดเจนคือเราต้องการจบปัญหา ขายหมดจบปัญหาหมด อืมเพราะมันไม่มีอย่างเกี่ยวข้องกันเลย ไม่ต้องมีอะไรมาเกี่ยวข้องกันเลย ถึงแม้จะ ถึงแม้ตอนนี้ถึงแม้ตอนนี้จะติดต่อลูกผ่านแม่เลี้ยงพี่เลี้ยงก็ช่างเพราะว่า แม้กระทั่ง อันนั้นเขาอันนี้เขา เขาไปเขาไปขอติดต่อแล้วเขาไปขอติดต่อผ่านพี่เลี้ยงเขาแจ้งมาแล้ว ไม่เป็นไรก็ไม่ซีเรียสเพราะว่า สุดท้ายเราติดต่อลูกผ่านไหนก็ได้แต่เพื่อนแจ้งมาแล้วว่าให้ค่อยติดต่อลูก ผ่าน เพื่อนแจ้งมาแล้วว่าขอติดต่อลูกผ่าน พี่เลี้ยง อย่าติดต่อผ่านเพื่อนอีก กระทั่งนั่นแหละทุกคนล่ะคนไหน หนึ่งสองสามขั้นน่ะสองคนน่ะ คือเขาบอกเราว่าให้ต่อไปเนี้ย ต่อไปเนี้ยให้ผมติดต่อผ่าน พี่เลี้ยงจุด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  ก็โอเคแล้วเขาสามารถก็โอเค
ไม่ค่ะไม่เล่นคือใคร
ถ้าคิดว่าทำถูกต้องคิดพูดถูกต้องก็ทำต่อไป แต่ว่าอะไรแบบมือ
ผู้ใดว่าอย่างเฮา
ผมไม่ได้ว่าดอก รอนตัวดีดี
ว่าอย่างเฮาใส่มันเลยบุกจุดศูนย์แล้ว คุยเรื่องอะไรทั้งวัน
ไม่มีอะไรข่อยบ้านไม่อยากอยู่ข่อยบ้านไม่อยากไม่ตะมูเจ้ามีข่อยบ้านไม่อยาก
ฉันว่ามีฉันไม่มีอะไรกับใครฉันมีบ้าเหรอ
เจ้าในวงการคนดีเนาะ
ใครจะไปหามีอะไรกับใครเนาะน้องฉันเป็นคนดีพวกเราไม่ยุ่งกับใครพวกเราทำมาหากิน
เจ้านี่สามารถบังการบงการชีวิตคนได้อยู่ดี
พวกเราทำมาหากินพวกเราพี่น้อง
อย่าหนาอย่าหนาประกันมันเมียมันบาป หนามันบาป
หน่อยคน
มันนี่ขึ้นมาโพเครื่องตีบอดมาเมื่อยบอ
เมื่อยมือต้องไปเล่นบัดนี้ซีต้องไปเล่นกีฬาไง เออกูปวดหัว อันนี้พูดเรื่องอะไรอยู่เล่าให้ฟังหน่อยเร็ว
ไม้ก็พูดว่า อันอันเพื่อนบอกว่า ต่อไปเนี่ยติดต่อลูกติดต่อติดต่อผ่านพี่เลี้ยงเราต้องทำไปหาเพื่อนคือทางเพื่อนบอกว่าติดต่อลูกผ่านพี่เลี้ยงเลยโอเคเราก็รับทราบแล้วเราก็ต่อไปนี้ก็จะติดต่อผ่านพี่เลี้ยงอย่างเดียว
ดีใจมาก
อันนี้จริงๆเราเราเราก็ขอรับรับทราบตามนั้นเลยเพื่อนสั่งมาหน่อยไง
ก็ต้องตามนั้นแหละก็ไม่เป็นไร
เพื่อนสามารถมือข่อยไปเรื่องรถท่าเพื่อนสั่งการเราว่า ให้ข่อยติดต่อลูกผ่านพี่เลี้ยง เลยต่อไปเดี๋ยวเราจะติดต่อผ่านพวกเขาอีก ทุกกรณี โอเค บ้าถือว่าเราก็ได้บอกสับมัน มันได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพื่อบอกงามเนาะ มันคือผมโลโก้เราอย่างไง
ก็ไม่เป็นไร
ดื่มอะไรวันนี้เฮีย
ก็ไม่เป็นไรวายเขาให้ยังไงก็อย่างนั้นแหละเราเคารพเขาเราเคารพการตัดสินใจของเขาอยู่แล้ว เพราะเราก็ไม่อยากไปแบบ มีปัญหาไหมเธอแมนบอเออก็ตามเขานั่นแหละเขาอยากให้ทำยังไงก็ทำอย่างนั้นแหละ แต่ว่าที่บ้านน่ะถ้ามีคนอยู่ก็ต้องแจ้งเขาให้ออกนะ
ก็สิ้นเดือนนี้
อ่าต้องออกนะครับ
สิ้นเดือนนี้
เนาะเพราะว่าเขาจะมานี่แล้วเนาะ
ใช่เพราะว่าไม่ออกก็ถ้าถ้าเกิดเราไม่ออกแจ้งออกไหมก็เป็นศาลสั่งออกเหมือนเดิมสุดท้ายแล้วมันเป็นอยู่ที่กฎหมาย ไม่มีไม่มีใครกลั่นแกล้งกันได้เลยนอกจากกฎหมายท่านมีตามฉบับตามรัฐธรรมนูญทุกอย่างมันอยู่ในของอ่านเบอร์พี่น้องไม่มีอะไรไปกลั่นแกล้งใครได้
จริงๆกันแกล้งไม่ได้หรอก
เรา เราอยู่กับความถูกต้องถูกไหม
ทุกคนอยู่ใต้กฎหมาย
ถูก ใต้กฎหมายเขาอาศัยประเทศไทยเขาอยู่แต่กฎหมายไหมเพิ่นเขียนไว้เขาแล้วว่าหนึ่งสองสามสี่ตามเด้อบอกตามเด้อสิทธิเด้อลิดรอนเด้อเท่านี้เด้อ ตามนั้นเหมือน